สวัสดีค่ะ ปา Healthydiarywithme นะคะ วันนี้ก็จะหน้าสดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเริ่ม seven day challenge vegan ของเราพรุ่งนี้นะคะ แล้วเราก็เลยอยู่ดีก็ตัดสินใจอัดคลิปทำ vlog ให้ทุกคนดูกันเลยนะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรากำลังนั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับการกินวีแกนค่ะ ก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าทำไมเราถึงลองทำ seven day vegan challenge นะคะอ่ะขอเท้าความไปก่อนนะคะว่าปาเคยทำ challenge เป็นแบบ meatless Monday ค่ะ ก็คือที่อเมริกาค่ะ เขาจะมีการรณรงค์ให้ทุกคนอะเหมือนลดการทานเนื้อสัตว์อุตสาหกรรมการผลิตเนื้อสัตว์ออกมา มันทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก แล้วก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ แล้วคนอเมริกาเขาก็เลยเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเรางดทานเนื้อสัตว์อาทิตย์ละวันเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องนี้ได้ โดยเขาเลือกเป็นวันจันทร์เพราะว่ามันเป็นวันแรกของสัปดาห์ค่ะ แล้วก็ทีนี้เทรนด์มันก็เริ่มมาเรื่อยๆจนมาถึงประเทศไทยนะคะ แล้วก็กลุ่มคนรักสุขภาพเนี่ยก็เลยลองหันมาทำเป็น Meatless Monday กันมากขึ้นค่ะ ซึ่งปาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ลองทำเนาะอ่ะแล้วก็ต้องเล่านะคะว่าหลังจากที่เราได้ลองทำ Meatless Monday เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้าง feel free แบบเราโอเคมากกับการที่ได้ทำอะไรเงี้ย เออเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราลองทำมากกว่าหนึ่งวันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็เลยลองทำดูค่ะ แล้วก็ไปเห็นว่ามีบางคนที่เขาทำเป็น seven day vegan challenge เราก็เลยลองดูเนาะปาจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆทุกคนอาจจะเคยได้ยินค่ะว่ามังสวิรัติวีแกนแล้วก็เจ เอ๊ะทุกอันมันก็คือการงดเนื้อสัตว์เหมือนกัน มันต่างกันยังไง เดี๋ยวปาจะเล่าให้ฟังเนาะ เริ่มจากอันแรกนะคะ มังสวิรัติ มังสวิรัตินะคะคำว่ามังสะนะคะ แปลว่าเนื้อสัตว์ค่ะ คล้ายๆกับเนื้อหนังมังสาอะไรเงี้ยนึกออกปะเออ ก็คือวิรัติก็คือเหมือนอารมณ์แบบงด ดังนั้นคำว่ามังสวิรัติก็คือการงดเนื้อสัตว์ค่ะ ซึ่งการทานมังอ่ะมันจะมีหลายแบบ ก็จะมีการทานมังแบบเคร่งครัดเลย มังแบบยังกินนม มังแบบยังกินไข่ หรือว่ามังแบบยังกินปลา ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ค่ะแบบวีแกนค่ะ วีแกนเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เป็นเหมือนกับวิถีชีวิตวีแกน คือเป็นคล้ายๆไลฟ์สไตล์นะคะ ก็คือการที่เรางดทานเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วก็ไม่ทานผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง นม อะไรต่างๆเนาะ รวมไปถึงไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากสัตว์อะค่ะ เช่น ขนเป็ด ขนมิงค์ หนังจระเข้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือไม่ใช้ แล้วก็ อย่าง บางอันนะคะมันจะเป็นน้ำหอม เช่นแบบน้ำหอมที่มันทดลองในสัตว์อย่างเงี้ย คนที่แบบเป็นวีแกนไลฟ์สไตล์ค่ะ ก็จะไม่ใช้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คือเจค่ะ จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินไข่ แล้วก็ยังมีการรักษาศีล ทำบุญร่วมด้วย ก็คือเจเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบรักษาศีลนิดนึงค่ะทุกคน เหมือนในช่วงที่เราทำใน สิบ วันนั้น ก็จะแบบต้องรักษาศีลไม่พูดปด นุ่งขาวห่มขาวอะไรเงี้ย โดยมันจะเป็นการสำรวมทางกายวาจาและใจค่ะ แล้วโดยเจเนี่ยก็จะมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เขาจะไม่ทานอาหารที่มีกลิ่นฉุน ห้า อย่าง กระเทียม หัวหอม เกี๊ยวหลัก กุยช่าย รวมถึงใบยาสูบค่ะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างวีแกน มังสวิรัติ และก็เจเนาะ โดยอันที่ปาเลือกทำนะคะ จะเป็นแบบวีแกนค่ะทุกคน ก็คือการทานแบบงดเนื้อสัตว์นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็จะพยายามเลือกของใช้ของเราอะที่มันไม่ ไม่เหมือนกับเขาเรียกไม่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่มันผลิตมาจากสัตว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆสิ่งที่ปาทำอะเรียกว่าเป็นการทานมังสวิรัติก็ได้นะคะ ก็คือการที่เรางดทานเนื้อสัตว์นั่นเอง แต่ว่าวีแกนก็คือไม่ใช้ของที่มาจากสัตว์ด้วย ก็ต้องเล่าก่อนเนาะว่าหลังจากที่เราได้ศึกษามาประมาณนึงว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะค่ะ ด้วยความที่ปาช่วงนี้มันเป็น work from home ใช่ไหมคะ แต่ว่าปายังต้องทำงานอยู่ ก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยสะดวกในการทำอาหารเองเท่าไหร่ เราก็เลย นั่ง search หาดูว่าเราจะสามารถสั่งอาหารอะไรได้บ้าง แล้วก็เราอะมีร้านมังสวิรัติร้านหนึ่งเป็นร้านในดวงใจค่ะทุกคน ชื่อร้านต้นกล้าฟ้าใสนะคะ เขาอยู่ที่ โรงพยาบาลจุฬาค่ะ กับอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สั่งหาดูว่าเราจะทำยังไงใช่ไหม แล้วเราก็ไปเปิดเจอว่าเขาว่ามีแบบเป็นคอร์สอาหารแบบ ห้า วัน แล้วก็เลยไปถามเขาว่ามันมีแบบ เจ็ด วันไหม ซึ่งเขาก็บอกว่ามันมีแบบ เจ็ด วันด้วย เออ เราก็เลยแบบ เอ้ย โอเค งั้นเราก็น่าจะกินได้ เพราะว่าอาหารจากร้านเขาอะค่อนข้างถูกปาก แล้วก็อร่อยค่ะ แล้วก็นะคะ ปาได้สั่งไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนมารอลุ้นกันนะคะว่า อาหารของเราจะหน้าตาเป็นยังไง ต้องบอกทุกคนว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่ challenge ปามากเหมือนกันนะ เพราะว่าปากินเนื้อสัตว์เยอะมาก แล้วเราก็เป็นแบบเด็กติดช็อกโกแลตเด็กติดนม แบบกินนมบ่อยๆ กินโยเกิร์ต กินอะไรแบบเนี้ย กินแบบตลอดเวลา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เจ็ด วันน่ะเราจะรอดไหม ทุกคนคิดว่ารอดปะ แล้วก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงบ้าง จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ แต่ว่าคิดว่าแบบไหนๆเราก็ได้ work from home มีเวลานิดนึงให้เราได้ทำอะไร ก็เลยคิดว่าเออลอง challenge ตัวเองในการกินวีแกนเจ็ดวันดีไหม คิดว่า น่าจะไหวอยู่ แต่ถ้ามันหิวอะก็อาจจะต้องกินพวกแอลมอนด์ช่วยกินนมแอลมอนด์กินถั่วอะไรอย่างเงี้ยช่วย เพราะว่า เอาจริงๆคิดว่ามันไม่ค่อยอยู่ท้องนิดนึงอะ เออ ก็เลยคิดว่า ต้องลองดูนะ แล้วก็ผลที่เราหวังนะคะทุกคนจริงๆอะเราแค่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองว่า เออถ้าสมมติว่ากินวีแกนอะหน้าเราจะยังแบบ บวมไหมเป็นยังไงบ้างตัวเราจะบวมไหมรวมไปถึงเรื่องสิวค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า เออถ้ากินอะมันอาจจะเป็นการด้วยความที่ร้านที่เราเลือกอะมันเป็นร้านสุขภาพนิดนึง เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการคล้ายๆกับลดน้ำตาลทำให้เรื่องสิวเราดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแอบคิดว่าตัวเองอะเป็นสิวฮอร์โมนเพราะปกติมันจะเป็นสิวตรงนี้ เออรอบๆตรงนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพราะเรากินแบบ dairy free หรือเปล่า พวกนม พวกเนย พวก ขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออถ้าเป็นโอกาสที่ดีเราได้ลด แล้วลองดูว่าหน้าดีขึ้นไหม ถ้าหน้าดีขึ้นก็อาจจะ continue แบบกินแบบ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะแบบตัวเล็กลงผอมหรืออะไรนะคะ แต่ว่าแค่อยากลองดูว่าเออถ้าเราลองทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อยากจริงๆเจ็ดวันมันก็น่าจะช่วยโลกได้เยอะเหมือนกันเนาะ การผลิตเนื้อสัตว์อะ ในอุตสาหกรรมอะค่ะ มันค่อนข้างใช้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้เจ็ดวันนะทุกคนมันน่าจะ work เออเราก็เลยคิดดู ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
นี่นะคะ Messenger ก็เพิ่งมาส่งเลยนะคะ เป็นสองวันแรกจากทางต้นกล้าฟ้าใสที่ปาสั่งมานะคะ มาลองดูกันค่ะว่าวีแกนนี้จะรอดไหม ได้มาแล้วนะคะ อาหารหน้าตามื้อแรกของเรานะคะ เป็นสองวันแรกก็จะมีสองมื้อนะคะสองวันก็อันนี้เพิ่งมาส่งใหม่ๆเลยร้อนมากๆ แล้วก็ของปาเลือกอะเป็นเซต Immunity นะคะ ก็คือเพิ่มเสริมภูมินะคะ เหมาะกับช่วงนี้มากๆ แบบทางร้านเขาก็จะแบบเน้นสมุนไพรนะคะทุกคนผักอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็จะบอกว่าของเขาอะจะถูกกำหนดด้วยนักโภชนาการค่ะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะขาดอะไรไป ดีงาม สำหรับมื้อแรกนะคะ สลัด superfood ค่ะทุกคน โอ้โห อลังการดาวล้านดวงไปเลยแม่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ปาเองนะ แล้วก็สภาพวันนี้จะค่อนข้างยับเยินนิดนึงนะคะ เพราะว่าหน้าสดมาก ก็คือไม่ได้ทาอะไรเลย แม้กระทั่งแบบครีมกันแดด รวมไปถึง เอ่อ ทาปากเนาะ ก็เพิ่งตื่นนะคะ ก็ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วเนาะ จากเจ็ดวันของเรา อย่างขอรายงานผลเมื่อวานก่อนค่ะ ก็คือเมื่อวานที่ปากินวีแกนนะ ก็คือรู้สึกว่าดีมากเลย เหมือนแบบเราได้กินผักเยอะขึ้น แล้วเราก็เหมือนพอมันไม่มีเนื้อสัตว์มันก็ย่อยง่าย ท้องมันก็ไม่ค่อยอืดอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วพอตอนเย็นอย่างเงี้ย ก็เป็นของปาตอนเย็นเป็นแกงเขียวหวานใช่ปะ ที่มันเป็นทำมาจากขาเห็ดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งรสชาติมันก็อร่อย ก็ทำให้เราแฮปปี้ดี ตอนกลางคืนก็ไม่ได้หิวนะคะ แต่ว่ามันจะมีความทรมานนิดนึง ถ้าสมมติว่าเราได้กินอาหารแบบ
ที่เราชอบเช่นกินไก่ทอดกินหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นเพราะว่าอาหารที่เรากินอ่ะก็อร่อย นึกออกปะเออแล้วก็เลยแบบโอเคแล้วก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเราน่าจะทำได้ครบเจ็ดวันนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะเหตุผลหนึ่งที่ปาอยากทำอย่างที่ปาบอกก็คือปาอยากดูเรื่องสิวของตัวเอง คือเมื่อก่อนปาจะเป็นสิวตรงเนี้ยทั้งแถบเลยอะค่ะทุกคนแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันมีช่วงนึงที่เราสังเกตว่าถ้าสมมติว่าวันไหนที่เรากิน meatlessmonday หรือว่าที่เราแบบลดอาหารที่มันเป็น dairy product อะค่ะหรือว่าพวกน้ำตาลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสิวเราจะดีขึ้น เราคือปาเป็นสิวฮอร์โมนตรงนี้ด้วยใช่ปะเออก็เลยอยากลองดูว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากินเจ็ดวันอะมันจะดีขึ้นไหมแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้คาดหวังมากนะทุกคนเพราะมันแค่เจ็ดวันเองอะแล้วก็ อย่างวันนี้ตื่นมาก็คือขับถ่ายดีแล้วก็ตัวรีนกว่าปกติมากก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ work work เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูเหมือนเดิมเนาะว่าคือเราจะรายงานผลทุกๆวันนะคะถ้าเป็นไปได้แล้วก็จะถ่ายให้ดูทุกๆมื้อเลยนะคะ
มื้อแรกของวันที่สองนะคะ อันนี้เป็นผ้าฟ้าใสนะคะ มากับน้ำจิ้มรสแซ่บนะคะ แล้วก็วันนี้มามานะคะทำเออเป็นกล้วยปิ้งมาให้ด้วย
หมดแล้วนะคะทุกคนก็เผ็ดมาก <laughs> อร่อย ตื่นเต้นแล้วว่ากลางวันเราจะได้กินอะไรนะคะ เออคนเรามันก็มีความหวังในการกินแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวมารอดูมื้ออื่นกันนะคะ
แต่เมื่อวานมีความผิดพลาดเล็กน้อยนะคะทุกคนวันนี้เขาก็เลยต้องมาส่งเพิ่มค่ะ ก็คือปา สั่งแบบ ผิดอันอะไปสั่งเป็นแบบสองมื้อ ก็เลยแบบเออมีความผิดนิดหน่อย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีข้าวเกรียบ ซึ่งทุกคนดูผักที่เขาให้ดิมาแบบล้นๆเต็มๆ แล้วก็ผักสดมากเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นคั่วกลิ้ง all meat นะคะ omni meat เรียกว่าไงมั้ง แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสลัดโรลอะโวคาโดที่มีเทมเป้นะคะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของปาในร้านนี้เลย ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากลองกินวีแกนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไงดีเนี่ย ลองเลือกจากอะไรที่อร่อยก่อนค่ะ ก็คืออันนี้แนะนำ แล้วก็นี่นะคะน่าจะเป็นน้ำพริกข้าวนะคะ แล้วก็เป็นแกงสักอย่างหนึ่ง ดีงามมากเลย รักต้นกล้า ต่อไปนะคะ ก็คือร้านนี้เขาจะเน้นผัก เน้นสมุนไพร แล้วปลายิ่งเน้นแบบอันที่เป็นแบบเสริมภูมิ เพราะฉะนั้นก็คือเน้นๆไปเลยจ้าสมุนไพร อันนี้นะคะทุกคนเป็น นี่ซุปขิงแครอทนะคะ ซึ่งปาเพิ่มเป็นเชียซีสแล้วก็เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอะ มะพร้าวแห้งเข้าไปด้วย น่ากินมากเลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็น เหมือนกับโลอะโวคาโดนะคะ สมุนไพรดีงาม
ห้องนอนนิดนึงนะคะทุกคน ใช่ค่ะ work from home แบบนี้ การกินข้าวในห้องนอนเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราอะชอบร้านนี้มาก แล้วทีนี้พอเราจะเริ่มกินแบบ เออ พวกวีแกนหรือมังสวิรัติอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า ร้านเนี้ยต้อง save my life แน่ๆ คือแบบต้องช่วยเราได้แน่ๆ เออ ทุกคนรู้ปะก็เลยแบบ เออ เลือกต้นกล้าฟ้าใสค่ะ อย่างคั่วกลิ้งอ่ะ ก็คือเผ็ดมาก มาก คนที่ไม่กินเผ็ดก็อาจจะร้องไห้นิดนึง ปาชอบ
อาหารของอีกสามวันข้างหน้านะครับ ดีงามทุกอย่างไปเลย
ถ่ายตอนกินให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้รีบทำงาน ดูทุกคน แน่นปะ มีแบบเนี้ย เต็มไปหมดเลยจ้า คือเครื่องแน่นมากๆ ดู เลิฟอะ
เอามือนี้ก็เป็นตำผลไม้นะคะทุกคน แน่นๆไปเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องและพริกนะคะ ปลาราดน้ำตำไปนิดเดียว น่ากินมากเลย
ตอนนี้เป็นสถานการณ์ของวันที่ห้านะคะ เมื่อมื้อแรกผ่านไป ทุกคนปากำลังอยู่ในจุดที่เป็นทางเลือกระหว่างแบบเราจะไปต่อดีหรือว่าเราจะหยุดแค่นี้